ว่าเริ่มคืนนี้นะคะไปดูกันที่เรื่องของวัดไร่ขิงกันก่อน อันนี้เป็นประเด็นสดๆร้อนๆที่หลายคนยังคงติดตามกันอย่างต่อเนื่อง ในเรื่องของการตรวจสอบบัญชีวัดไร่ขิงค่ะ ทั้งที่มารายได้ของเงิน แล้วก็มีการระดมเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายหลายหน่วยงานเลยนะคะ เข้าไปตรวจสอบภายในวัดมีอีกถึง ยี่สิบ บัญชีที่ต้องตรวจสอบกัน ก็เลยมีการประสานทางปปง.แล้วก็สตง.เข้าไปดำเนินการส่วนบัญชีของอดีตเจ้าอาวาสก็พบว่ามี สี่ บัญชีที่เดี๋ยวต้องรอทางธนาคารสรุปตัวเลขมาให้แน่ชัดว่ามีจำนวนเท่าไหร่ ส่วนการออกหมายจับเพิ่มเติมตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็กำลังรอหลักฐานเพิ่มเติมที่ชัดเจนค่ะ โดยวันนี้นะคะทางด้านของพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพร้อมกับเจ้าหน้าที่ปปง ปปท ปปช แล้วก็สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ รวมทั้งตัวแทนเจ้าหน้าที่ธนาคาร สี่ แห่ง เข้าไปตรวจสอบบัญชีของวัดไร่ขิง แล้วก็บัญชีส่วนตัวของอดีตเจ้าอาวาส รวมทั้งหมด สี่สิบเก้า บัญชีค่ะ ในจำนวนบัญชีนี้เนี่ยทางกองบังคับการปปป.เคยตรวจสอบมาแล้วกว่า ยี่สิบ บัญชี ก็มีเพิ่มมาอีก ยี่สิบ กว่าบัญชี ซึ่งทางปปง.แล้วก็สตง.รับหน้าที่ตรวจสอบอย่างละเอียดกันต่อไปนะคะ ส่วนที่มาของรายได้วัดที่ไม่ว่าจะเป็นทั้งจากเงินบริจาค การจัดงานบุญต่างๆ การขายอาหารปลา ตู้บริจาค หรือว่าการให้เช่าที่วัด แล้วก็เรื่องของการจำหน่ายวัตถุมงคล เบื้องต้นเนี่ยพบยอดเหลือในบัญชีอยู่หลักล้านบาทค่ะ ส่วนบัญชีของอดีตเจ้าอาวาสมีด้วยกัน สี่ บัญชี ยอดเงินก็ยังคงเหลืออยู่ที่หลักล้านบาทเช่นเดียวกัน เดี๋ยวต้องรอให้เจ้าหน้าที่ธนาคารทั้ง สี่ แห่งสรุปรวบรวมยอดมาให้ดูอีกทีหนึ่ง พร้อมทั้งยังมีการสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องวัดประมาณ สิบ คนด้วยกันนะคะ ทั้งพระสงฆ์ ไวยาวัจกร กรรมการวัดและชาวบ้าน ตรวจสอบถึงที่มาที่ไปของเงินแต่ละยอด แล้วก็ตรวจสอบย้อนหลังไป ห้า ปีเลยค่ะ ซึ่งทุกคนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีส่วนเรื่องของการออกหมายจับตอนนี้จะจับใครเพิ่มหรือไม่นั้น ทางด้านของรองผู้บัญชาการก็บอกว่ายังตอบไม่ได้นะคะ เดี๋ยวต้องรอสรุปก่อนว่าหลักฐานจะสาวไปถึงตัวใครบ้าง ถ้าเกิดว่าสาวไปถึงใครก็จะดำเนินคดีโดยไม่มีการละเว้นค่ะ
ใครที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเส้นเงินในการทุจริตเงินทั้งหมดเนี่ยนะครับ เราก็จะพิจารณาไปตามหลักฐานนะครับ แล้วก็จะให้ความเป็นธรรมนะครับ เดี๋ยวการทำงานทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวก็จะรายงานให้ท่านผู้การสอบสวนกลางทราบนะครับ แล้วก็ จะไปสรุปนะครับว่า สิ่งใดบ้างที่เราจะทำและสิ่งใดบ้างที่เราจะ ช่วยช่วยวัดในการแก้ปัญหานะครับ แล้วก็ นำเรียนบอกสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายนะครับ ที่ทำบุญนะครับ วัดวัดไร่ขิงเนี่ยก็เป็น เป็นวัดหนึ่งที่มีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็คนมากราบไหว้ องค์พระพุทธรูปของวัดไร่ขิงนะครับ ส่วนตัวบุคคลเนี่ย ท่านจะไปประพฤติผิดประพฤติไม่ชอบยังไง ก็เป็นเรื่องของส่วนตัวส่วนบุคคลนะครับ เราขอให้แบ่งแยกหน่อยนะครับ เราอยากให้ วัดวัดเนี่ยเดินต่อไปได้นะครับ เป็นที่ศูนย์รวมใจของพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ ขอขอ วิงวอน ผู้สื่อข่าวทุกคนด้วยนะครับ ขอให้แบ่งแยกกันทุกหน่วยงานมีทั้งคนดีคนไม่ดีนะครับ เราไม่ ไม่ได้ไม่ได้มากลั่นแกล้งหรือมาซ้ำเติม พระหรืออะไร แต่เรากำลังสร้างบรรทัดฐานในเรื่องของของการทำงาน นะครับอของในภาคประชาในภาครัฐนะครับ ที่ที่จะ ควบคุมหรือดำเนินการให้วัดทุกวัดเนี่ยอยู่ในกรอบที่ควรจะเดิน
อืมอะไรผิดก็ว่าไปตามผิดนะคะต้องต้องแยกแยะกันที่พูดแบบนี้เพราะว่าบรรยากาศที่วัดไร่ขิงเองก็เงียบเหงาด้วยเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
นอกเหนือจากเส้นทางการเงินที่วัดไร่ขิงแล้วต้องตรวจสอบกันต่อเรื่องของเว็บพนันออนไลน์นะคะอย่างที่ทราบกันดีว่าเงิน สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านบาทเนี่ยมันมาอยู่ที่เว็บพนันออนไลน์แบบนี้ คราวนี้เองนายประเสริฐจันทระรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมก็บอกถึงเรื่องการปราบปรามเว็บพนันออนไลน์ค่ะซึ่งทางกระทรวงก็ยื่นต่อศาลเพื่อจะขอคำสั่งในการที่จะปิดเว็บไซต์ดังกล่าวหลายครั้งแล้วแต่พอปิดไปแล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยน ยู อาร์ แอล หลบเลี่ยงการตรวจสอบแล้วก็กลับมาเปิดให้บริการใหม่ซ้ำๆเป็นแบบนี้หลายครั้งเลยค่ะบางคนอาจจะเคยสังเกตนะว่าเอ๊ะมันเปลี่ยนไปแค่ตัวอักษรเดียวแต่ชื่อเหมือนเดิมเลยอ่านออกเสียงก็เหมือนเดิมเห็นแบบนี้อยู่บ่อยๆเพราะว่าปิดไปแล้วก็กลับมาเปิดแบบนี้วนลูปเรื่อยๆนะคะก็เลยกลายเป็นปัญหาที่ยืดเยื้อไม่สามารถแก้ได้ด้วยการไปปิดเว็บเพียงอย่างเดียวจึงต้องให้แนวทางกับเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะเร่งดำเนินคดีกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังกันอย่างจริงจังเนื่องจากว่าข้อมูลจากทางตำรวจไซเบอร์ที่ขยายผลจากคดีอาชญากรรมออนไลน์และไปพบความเชื่อมโยงถึงเว็บพนันรายใหญ่มีเงินหมุนเวียนกว่า แปดร้อย ล้านบาทแล้วก็โยงใยไปถึงเครือข่ายหลายกลุ่มรวมถึงเงินบริจาคของวัดไร่ขิงด้วยค่ะ
ส่วนทางด้านของนายชูศักดิ์สิรินินรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะที่ท่านกำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือว่าพศนะคะก็กล่าวถึงการเข้าพบมหาเถรสมาคมเพื่อที่จะหารือมาตรการป้องกันหลังจากที่เกิดกรณีของวัดไร่ขิงคือท่านบอกว่ามีการมอบหมายให้ทางผู้อำนวยการพศเนี่ยไปหารือกับมหาเถรสมาคมแล้วส่วนที่มีการเรียกร้องให้ตรวจสอบอีกหลายวัดเพราะว่ามันมีความเชื่อมโยงคือก็ต้องมีการพอหนึ่งวัด มีเหตุการณ์แบบนี้ก็อยากจะให้ตรวจสอบเพิ่มเติมเนี่ยเป็นการต่อยอดจากกรณีของวัดไร่ขิง แล้วก็ท่านบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการทำงานแบบเชิงรุกกันต่อไปด้วยค่ะ
อืม ดีเหมือนกันนะคะเห็นบอกว่าอาจจะต้องมีเป็นเรื่องของกฎหมายออกมาเลยแล้วก็บังคับใช้เนี่ยหากว่าทำผิดเจอจริงๆก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
อืม ค่ะ เพราะว่ามันต้องมีการออกระเบียบมาให้อย่างชัดเจนเพื่อการปฏิบัติที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันถึงแม้ว่าจะเป็นวัด
อืม ค่ะ
แต่แน่นอนว่าวัดเนี่ยก็ต้องมีเรื่องของเงินที่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็มีหลายคนอย่างเช่นไวยาวัจกร
อืม
คณะกรรมการวัด
ค่ะ
รวมถึงประชาชนทั่วไปที่ก็จะต้องมีเอ่อมีส่วนร่วมในการบริหารเงินของวัดด้วยนะคะอืม
อืม ถูกต้องจะได้รู้เลยว่าทุกบาททุกสตางค์ที่เราบริจาคไปเนี่ยเงินไปอยู่ที่ไหนไปบำรุงทำรุงศาสนาอย่างไรบ้างนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ